โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่คำนี้นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปคือไลน์แอปของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube และเพจของคลึงลูกหนังด้วยนะครับอ้าวคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตี 2ตรงนะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับโรม่าจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษครับเกมแรกเสมอกันมา 1-1 นะครับโรม่าเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอโบโลญญามา 0-0 นะครับเต็มที่ของโรม่าคือการลุ้นอันดับ 5 ในเซเรียอาครับก็น่าจะมาลุ้นในคืนวันนี้ครับสภาพทีมต้องเช็คเฮนริกมาขีดทายานครับเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งนะครับที่เหลือไบรอันคริสตันเดลอเรนโซเปเยกินนี่นิโคโลซานิโอโลนะครับข้างหน้าเป็นทามิอับราฮัมเจอกับเลสเตอร์ก็เพิ่งจะบุกแพ้สเปอร์มา 1-3 ครับเอาง่ายๆเลสเตอร์ไม่มีลุ้นอะไรแล้วในเกมลีกนะครับวิลเฟรดเอเดดี้ยังเจ็บดูแล้วคืนวันนี้เหมือนเดิมครับยูริเตเลมันส์เจมแมดิสันฮาวิบานเจมี่วาร์ดี้นะครับโดยมีพัฒสันดาก้าและอีเฮียนาโชเป็นตัวสอดแทรกนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้โรม่าเป็นต่อนะครับแน่นอนคือเกมแรกเสมอมานั่นหมายความว่าโรม่าเล่นในกรุงโรมเกมนี้ถ้าชนะจะเข้าชิงทันทีนะครับคือยังไงก็ตามผมว่าเลสเตอร์ใช้ผู้เล่น เล่นค่อนข้างกำศึกหนักมาหลายถ้วยครับในขณะที่โรม่าโจเซ่มูรินโญ่ครับรู้จักบอลอังกฤษดีครับเกมนี้กลับมาเล่นในกรุงโรมผมว่ามูรินโญ่ไม่น่าจะปล่อยให้หลุดมือครับเกมนี้เชียร์บอลต่อนะครับโรม่าจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูตีตั๋วเข้าชิงชนะเลิศนะครับให้เชียร์โรม่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย